ฟังก่อนค่ะ ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณเป็นคนดวงดีดวงขึ้น และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงเปิดกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หากคุณเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานของความโชคดี พลังงานของโชคลาภดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้ หรือว่าตั้งใจดึงดูดให้คุณอยากจะดูคลิปนี้เป็นพิเศษนะคะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลย นี่คือการ random นะ มาดูกันค่ะว่าโชคลาภหรือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับคืออะไร ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะ ขอดูหน่อยโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้คืออะไร ต้องบอกเลยโชคลาภของคุณที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะ ก็คือว่าชีวิตของคุณจะหมด เขาเรียกว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย อะไรที่ไม่โอเคจะจบสิ้นไปนะ การงานการเงินความรักอะไรที่มันทำให้คุณทุกข์ทนหม่นหมองนะทุกข์ใจไม่สบายใจจะจบสิ้นไปแล้วชีวิตพลิกฟื้นอย่างที่บอกไปดวงมานะดวงเปิดจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่ไม่ดีจะจบสิ้นนะความทุกข์จะหมดไปนะหลังจากนี้ไปสิ่งดีๆโอ้โห เห็นไหมโชคดีจริงๆนะดูเหมือนว่าจะได้โชคลาภนะมีโอกาสเหลือเกินคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะเป็นไปได้ว่า ดวงของคุณมันจบสิ้นนะอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยจบสิ้นไปแล้วบางคนเจอมาเยอะมากเหนื่อยมากหนักมากช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะการงานนะ ถูกหักหลังถูกหลอกลวงนะถูกเจอคนไม่จริงใจเจออะไรที่มันไม่โอเคนะการงานการเงินก็อาจจะมีหนี้สินมีอะไรที่หยิบจับทำอะไรมันก็ทำมามันไม่ขึ้นเลยอะนะติดๆขัดไปหมดช่วงเวลาหลังจากนี้คนที่เจอคลิปนี้แสดงว่าดวงคุณเปิดแล้วนะเพราะว่ามันดึงดูดให้คุณมาเจอสิ่งดีๆนะชีวิตของคุณดึงดูดให้เจอคำทำนายดีๆคำทำนายนี้ที่เป็นของคุณนะดึงดูดให้คุณมาเจออะไรดีๆนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณดวงคุณเปิดฟ้าเปิดทำให้คุณได้เจอโชคดีอ่ะนี่คือโชคดีแล้วนะตั้งแต่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้คุณโชคดีคุณรับโชคไปเลยนะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะมีโอกาสได้ถูกรางวัลด้วยนะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอะไรก็มีโอกาสเพราะว่าดวงมันเปิดนะอย่าขาดบุญอย่าขาดกุศลแค่นั้นพอนะยิ่งโชคดียิ่งดวงเปิดยิ่งชีวิตขาขึ้นต้องยิ่งทำบุญอย่าหยุดทำบุญทำบุญง่ายที่สุดก็คือไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยแหละคิดดีพูดดีทำดีสิ่งเหล่านี้ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ต้องบอกเลยส่งผลให้บุญคุณมากขึ้นเท่านั้นแล้วมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆต้องบอกเลยคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ดวงดีจริงๆเขามากับดวงจริงๆเป็นคนที่มีดวงดีโชคดีมีโชคลาภจริงๆค่ะยินดีด้วยนะคะ